เดี๋ยวเรามาถอดหน้ากากกันออกนะครับ ไฟหน้าปัดก็จะขึ้นปกตินะครับผม ไฟเลี้ยวก็จะติดทั้งหน้า และหลังนะครับ
ออก Giorno มาใหม่ไม่มีไฟผ่าหมากมาให้เลย น้องๆ พอมีสวิตช์ไฟผ่าหมากของ Giorno กับ Lead ไหมครับ
มีครับพี่เพิ่งเข้ามาใหม่เลย สวิตช์ไฟผ่าหมากตรงรุ่น Lead Giorno จี เอ็น ที นะตรงรุ่น Lead หนึ่งสองห้า กับ Giorno นะในชุดก็จะมีเป็นตัวสวิตช์ให้ แล้วก็จะมีชุดสายไฟนะครับหนึ่งเส้นไม่ต้องตัดต่อสายเลย
สายไฟอย่างเงี้ยน้องมันจะติดตั้งยากไหมครับ
นี่ไม่ยากเลยครับ เดี๋ยวเรามาถอดหน้ากากกันออกนะครับ นี้เลยนะครับผม ก็ทำการดันชิ้นพลาสติกตัวนี้ออกมานะครับ ปลั๊กสวิตช์ไฟเลี้ยวนะครับ ด้านนี้เราก็ดึงออกเลย แยกมาไว้อย่างนี้นะครับ
อ๋อโอเค
ปลั๊กทั้งสามสายนะครับ ก็จะเป็นแบบบังคับเสียบมาเลยนะครับ ตัวนี้จะต่อเข้ากับปลั๊กไฟเลี้ยวเดิมของรถนะครับ นี่